ปกรณ์ นิลประพันธ์เลขากฤษฎีกายืนยันชาญพวงเพ็ชรว่าที่นายกอบจ.ปทุมธานีจากพรรคเพื่อไทย ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หากกกต.รับรองผลการเลือกตั้งเหตุผลก็เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยถูกกล่าวหาเรื่องของการทุจริตการจัดซื้อถุงยังชีพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องนี้ทางปปช.ก็ชี้มูลไปแล้วแล้วก็ล่าสุดเนี่ยศาลอาญาทุจริตภาคหนึ่งก็ประทับรับฟ้อง ยังไงก็ตามเนี่ยชาญเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เหตุผลก็เพราะว่าเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายขั้นตอนของกฎหมายกฤษฎีกาก็ระบุไว้เพื่อไม่ให้ตัวของผู้ถูกร้องเนี่ยไปยุ่งกับพยานหลักฐานไม่ให้เกิดความเสียหายกับภาครัฐแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยคนที่จะเรียกว่าดำเนินการคนที่จะชี้เรื่องนี้ก็คือตัวอธิบดีกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นก็ต้องทำเรื่องไปถึงรัฐมนตรีมหาดไทยและถ้ากรณีชาญเนี่ยถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่จริงๆตัวปลัดอบจ.ปทุมธานีก็จะทำหน้าที่รักษาการแทน เลขากฤษฎีกาฟันธงแล้วก็ยืนยันยังไงก็ตามชาญต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่